ใต้ชายคาที่ไร้ความอบอุ่น เรือนไม้หลังเล็กกลางหมู่บ้านตั้งอยู่ไม่ไกลจากทุ่งนา หลังคาสังกะสีเก่าขึ้นสนิมนิดหน่อย แต่สำหรับชาวบ้านแล้ว เรือนหลังนี้ดูน่าอยู่ มีผัวเมียขยันขันแข็งอาศัยอยู่ด้วยกัน จอมขวัญ หญิงสาวบ้านๆที่เติบโตมากับความเชื่อว่า เมียที่ดีต้องอดทน แต่งงานกับการุณ ชายที่ใครต่อใครต่างพากันอิจฉา ได้ผัวดีนะ ไม่กินเหล้า ไม่ตีเมีย ทำงานเก่งอีกต่างหาก คำพูดแบบนี้ดังเข้าหูจอมขวัญแทบทุกวัน นางได้แต่ยิ้มรับ ทั้งที่ในอกมันแน่นเหมือนถูกอะไรหนักๆกดทับอยู่ วันหนึ่งเริ่มต้นเหมือนทุกวัน จอมขวัญตื่นแต่ฟ้ายังไม่สาง ลุกมาหุงข้าว ทำกับข้าวง่ายๆในครัวไม้หลังเรือน เสียงหม้อ เสียงช้อน คล้ายเสียงหัวใจที่เต้นเบาๆของคนที่พยายามทำให้ดีที่สุด การุณเดินออกมาจากห้อง สีหน้าเรียบเฉย ข้าวอะไร ทำไมกลิ่นมันแปลก จอมขวัญสะดุ้ง รีบตอบ ข้าวใหม่จ้ะพี่ ฉันซื้อมาจากตลาด การุณทำจมูกย่น เมียคนอื่นเขาหุงข้าวหอมไปทั้งบ้าน ของเธอมันเหมือนข้าวเก่า คำพูดนั้นไม่ได้ตะโกน ไม่ได้ด่าเสียงดัง แต่กลับแทงใจจอมขวัญจนเจ็บแปลบ นางก้มหน้าคนข้าวทำที่มันสุกดีแล้ว คราวหน้าฉันจะเลือกให้ดีกว่านี้นะ การุณไม่ตอบ เดินไปนั่งหน้าบ้าน ในใจเขาคิดแค่ว่า ถ้าไม่พูดเมียก็ไม่รู้ว่าตัวเองบกพร่อง มื้อเช้าผ่านไปอย่างเงียบงัน เสียงช้อนกระทบจานดังชัดกว่าคำพูด แต่งตัวยังไง จะออกไปตลาดทั้งที ใส่เสื้อซีดขนาดนี้ การุณพูดขึ้น จอมขวัญมองเสื้อตัวเอง มันยังไม่ขาดนะพี่ การุณหัวเราะหึ ไม่ขาดแต่ดูแล้วน่าอาย เมียคนอื่นเขาแต่งตัวให้ผัวภูมิใจ ไม่ใช่ให้คนสงสาร คำว่าสงสารทำให้หัวใจจอมขวัญวูบ งั้นฉันจะเปลี่ยนใหม่ นางว่า ไม่ต้อง ออกไปแบบนี้แหละ จะได้รู้ตัว ระหว่างเดินไปตลาด ชาวบ้านทัก ผัวเมียมาด้วยกันอีกแล้ว ดีแท้ การุณยิ้มกว้าง ก็ต้องดูแลกันหน่อย เมียผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร จอมขวัญยืนข้างๆ ยิ้มฝืน หัวใจเต้นแรงเหมือนตัวเองกลายเป็นคนโง่ต่อหน้าคนทั้งตลาด บ่ายวันนั้น จอมขวัญซักผ้าอยู่หลังบ้าน มือแดงจากน้ำเย็น การุณเดินผ่านแล้วพูด ซักผ้าแค่นี้ยังไม่เสร็จ บ้านอื่นเขาทำกันนานแล้ว ฉันทำคนเดียวนี่พี่ ก็เพราะทำคนเดียวไง ถึงไม่ทันเขา จอมขวัญเงียบ คำพูดพวกนี้ค่อยๆสะสมเหมือนฝุ่นในใจ ยิ่งปัดก็ยิ่งฟุ้ง ค่ำลง จอมขวัญตักกับข้าววางให้ผัว วันนี้แกงจืดนะ กินง่าย การุณมองแล้วพูด จืดสมชื่อจริงๆ เหมือนคนทำ นางชะงัก ถ้าไม่ถูกปาก ฉันทำใหม่ได้นะ ไม่ต้อง เธอทำไปก็เท่านั้น น้ำตาจอมขวัญคลอ แต่ก็กลืนมันลงไป กลางคืน นางนอนหันหลังให้ผัว เสียงจิ้งหรีดดังแข่งกับความเงียบ การุณพูดขึ้น ทำหน้าแบบนั้นใส่ใคร ฉันเปล่า อย่ามาทำเป็นน้อยใจ คนอย่างเธอควรดีใจแล้วที่มีผัวแบบฉัน จอมขวัญหลับตาแน่น น้ำตาซึมหมอนโดยไม่กล้าสะอื้น การุณหันหลังให้ คิดว่าตัวเองแค่สั่งสอน ใต้ชายคาเดียวกัน คนหนึ่งคิดว่ากำลังทำหน้าที่ผัว อีกคนกลับค่อยๆ พังทลายโดยไม่มีใครมองเห็น และในเรือนไม้ที่ชาวบ้านบอกว่าอบอุ่น กลับมีเพียงความเงียบที่กัดกินหัวใจของเมียไปทีละน้อย
แผลที่ไม่มีใครมองเห็น หลังจากแต่งงานได้ไม่นาน จอมขวัญเริ่มรู้สึกว่าทุกลมหายใจในเรือนหลังนี้ต้องคิดก่อนหายใจ การพูด การมองหน้า หรือแม้แต่การเดินผ่านผัว ล้วนต้องระวังไปหมด เพราะการุณไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาไม่เพียงแต่ตำหนิอยู่ในบ้าน แต่เริ่มพูดต่อหน้าคนอื่นอย่างแนบเนียน จนใครฟังเหมือนหยอก แต่คนฟังจริงกลับเจ็บลึก วันหนึ่งที่ลานวัด ชาวบ้านมารวมตัวกันช่วยกันเตรียมงานบุญ การุณยืนคุยกับผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ส่วนจอมขวัญกำลังก้มหน้าล้างถ้วย จอมขวัญ เอาน้ำมาให้พี่หน่อย เขาตะโกนเรียก นางรีบยกขันไปให้ มือสั่นนิดๆ ช้าแบบนี้ไง ถึงทำอะไรไม่เคยทันใคร การุณพูดพร้อมหัวเราะ คนรอบข้างหัวเราะตาม อย่าไปว่าเมียแรงสิวะ ใครบางคนพูด การุณยักไหล่ผมพูดความจริง เมียผมมันไม่ค่อยรู้เรื่อง อยู่ไปก็ต้องสอน คำว่าสอนไม่ได้ทำให้จอมขวัญอุ่นใจเลย นางก้มหน้าแน่น รู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงต่อหน้าคนทั้งลานวัด ตอนเย็นกลับถึงบ้าน การุณยังไม่หยุด เห็นไหม คนอื่นเขาทำงานกันคล่อง เธอทำอะไรเหมือนต้องให้คอยประคอง ฉันพยายามแล้วนะ จอมขวัญพูดเบาๆ พยายามแบบนี้ใครเขาจะภูมิใจ เขาตอบทันทีในใจการุณเขาเชื่อว่าตัวเองพูดถูก ผู้หญิงถ้าไม่โดนกดก็จะเหลิง แต่ในใจจอมขวัญคำพูดนั้นเหมือนค้อนที่ทุบซ้ำลงมาไม่รู้จบ กลางคืนนางนอนไม่หลับ หลับตาทีไรก็ได้ยินเสียงผัว ไร้ค่า ภาระ ถ้าไม่สงสารคงไม่เอามาเป็นเมีย คำพวกนี้วนซ้ำเหมือนฝันร้าย นางลุกขึ้นมานั่งในครัว แสงตะเกียงริบหรี่ น้ำตาหยดลงบนพื้นไม้ ฉันผิดตรงไหน นางพึมพำกับตัวเองแต่ไม่มีคำตอบ เช้าวันถัดมาเพื่อนบ้านมาถามเรื่องผัวเมียทะเลาะกันหรือเปล่า จอมขวัญรีบตอบ ไม่หรอกเขาดีกับฉัน การุณยืนฟังอยู่ข้างๆแล้วพูด เห็นไหม เมียผมมันคิดมากเอง ผมไม่ได้ทำอะไร คนอื่นพยักหน้าเชื่อ เพราะการุณพูดดีมีเหตุผล จอมขวัญยืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีตัวตน ความเจ็บที่อยู่ในใจไม่มีใครเห็น ไม่มีเลือด ไม่มีรอยฟกช้ำ แต่กลับปวดลึกยิ่งกว่าแผลใดอีก และยิ่งมีคนบอกว่าอดทน จอมขวัญยิ่งรู้สึกว่าความเจ็บของตัวเองไม่มีค่าเลย
เสียงหัวเราะของผัวคือมีดในใจเมีย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจอมขวัญเริ่มรู้สึกว่าความเงียบของตัวเองไม่ช่วยอะไร กลับยิ่งทำให้การุณพูดมากขึ้น เหมือนเขารู้ว่าแค่คำพูดก็ทำให้นางเจ็บได้โดยไม่ต้องลงมือ การุณหัวเราะบ่อยขึ้น หัวเราะในเวลาที่จอมขวัญเจ็บที่สุด เช้าวันหนึ่งนางทำกับข้าวเสร็จแล้ววางไว้บนโต๊ะ การุณมองแล้วพูด ทำหน้าตาเหมือนคนจะร้องไห้แต่เช้า ไปทำอะไรผิดมาอีกล่ะ เปล่า ฉันแค่ไม่สบาย จอมขวัญตอบเบาๆ ไม่สบายหรือทำเป็นหน้าสงสาร เธอนี่เก่งจริง ทำหน้าแบบนี้ทีไรคนอื่นเขาคิดว่าฉันรังแจเมีย เขาหัวเราะนิดๆเหมือนเรื่องขำ จอมขวัญเม้มปากแน่น ความเจ็บมันจุกอยู่ที่คอแต่พูดไม่ออก ตอนบ่ายมีชาวบ้านแวะมาที่เรือน การุณยกน้ำมาให้แล้วพูดขึ้น เมียผมมันไม่ค่อยฉลาดเท่าไร ทำอะไรต้องคอยบอก ใครบางคนหัวเราะ เอาหน้า ผู้หญิงก็แบบนี้ จอมขวัญยืนอยู่ข้างเสาเรือน รู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นของตลก ฉันก็พยายามแล้วนะ นางพูดเผาๆ การุณหันมามอง พยายามแบบนี้ใครเขาจะเชื่อ น้ำเสียงเขานิ่ง แต่สายตามันเหมือนเหยียบย่ำ หลังจากแขกกลับไป การุณยังไม่หยุด เห็นไหม ต่อหน้าคนอื่นเธอยังทำตัวให้ฉันอับอาย ฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอนี่แหละตั้งใจทำให้ฉันดูเป็นผัวไม่ดี เขาพูดเสียงแข็ง จอมขวัญสะอื้น ฉันไม่เคยคิดแบบนั้น อย่ามาโกหก คนอย่างเธออยู่ไปก็เป็นภาระ ต้องคอยปกป้อง คอยอธิบายแทน คำว่าภาระทำให้นางสุดนั่งลงกับพื้น ถ้าฉันเป็นภาระ งั้นฉันไปอยู่ที่อื่นก็ได้ นางพูดทั้งน้ำตา การุณหัวเราะออกมาเสียงดัง ไปสิ ใครจะเอาเธอ ผู้หญิงแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะฉันสงสาร ป่านนี้คงไม่มีใครมอง เสียงหัวเราะนั้นเหมือนมีดที่กรีดลงกลางใจ จอมขวัญรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันหมุนช้าๆ ภาพตรงหน้าพร่าไปหมด คืนนั้นนางไม่แตะข้าว ไม่พูดอะไร การุณเดินผ่านและพูด เงียบแบบนี้แหละดี จะได้ไม่สร้างปัญหา จอมขวัญนอนหันหน้าเข้าฝา มือกำผ้าห่มแน่น ใจคิดวนเวียน ถ้าเราไม่พูด ไม่ขยับ ไม่หายใจ เขาจะพอใจไหม กลางดึกนางสะดุ้งตื่นจากฝัน เหงื่อท่วมตัว ฝันว่าเสียงหัวเราะของการุณดังไล่ตามไปทุกที่ นางลุกขึ้นมานั่งในครัวอีกครั้ง น้ำตาหยดลงพื้นไม้ ฉันอยู่ตรงนี้จริงๆ ใช่ไหม นางถามตัวเอง เช้าวันต่อมาการุณเห็นตานางบวม ไปทำอะไรมา หน้าเหมือนคนแพ้ชีวิต ฉันนอนไม่หลับ ก็เพราะคิดมากไง สมองเธอมันอ่อนแอเอง เขาพูดเหมือนตัดสิน จอมขนเริ่มไม่กล้าสบตาใคร เวลาจะพูดอะไรต้องคิดซ้ำไปซ้ำมา กลัวว่าคำไหนจะทำให้เขาหัวเราะอีก วันหนึ่งแม่เฒ่าข้างบ้านถาม ผัวเมียดีกันอยู่ไหม จอมขวัญรีบตอบ ดีจ้ะ เขาดูแลฉันดี การุณยิ้มคอใจ เห็นไหม เมียผมมันเข้าใจผม แต่ในใจจอมขวัญความเข้าใจนั้น คือการยอมรับว่าตัวเองไม่มีค่า วันนั้นเองนางนั่งมองเงาตัวเองในขันน้ำ เห็นหน้าซีด ดวงตาไร้แวว นี่เรากลายเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นางพึมพำ เสียงหัวเราะของการุณยังดังก้องอยู่ในหัว แม้เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น และจอมขวัญเริ่มรู้แล้วว่า แผลที่เจ็บที่สุดไม่ได้มาจากมือ แต่มาจากคำพูดที่ทำให้คนหนึ่งค่อยๆหายไปจากตัวเอง
เรือนที่ยังอยู่ แต่ใจพังทลาย เช้าวันหนึ่ง การุณตื่นขึ้นมาโดยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่มีเสียงจอมขวัญเดินครัว ไม่มีเสียงหม้อกระทบเตา ไม่มีเสียงไอเบาๆอย่างทุกวัน เรือนทั้งหลังเงียบ จนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง เขาลุกขึ้น เดินออกไปหน้าบ้าน เห็นจอมขวัญนั่งอยู่ที่แคร่ มองทุ่งนาเฉยๆ วันนี้ไม่หุงข้าวหรือไง เขาถาม นางหันมามองแวบหนึ่งแล้วตอบเรียบๆ เดี๋ยวทำ น้ำเสียงนั้นไม่มีความกลัว ไม่มีความน้อยใจ เหมือนคนพูดเพราะต้องพูด การุณขมวดคิ้ว เป็นอะไรของเธอ ทำหน้าแบบนี้ใส่ฉันอีกแล้วเหรอ ฉันไม่ได้ทำหน้าใส่ใคร จอมขวัญตอบสั้นๆ แล้วลุกไปครัว การุณรู้สึกแปลกใจ ปกติเขาพูดแค่นี้ เมียก็จะรีบอธิบาย รีบขอโทษ แต่วันนี้ไม่มีอะไรเลย ระหว่างกินข้าว การุณจ้องเมีย วันนี้แกงเค็มไปนะ จอมขวัญพยักหน้า อืม คำตอบสั้นจนเขาเผลอถาม อืมอะไร ไม่คิดจะแก้ตัวหน่อยเหรอ ก็เค็มจริง นางพูดเสียงเรียบ การุณชะงัก ในใจรู้สึกเหมือนถูกตัดบท เขาวางช้อนแรงขึ้นนิดนึง เธอนี่มันชักจะไม่รู้ที่ต่ำที่สูง จอมขวัญเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ฉันรู้นะ ว่าฉันอยู่ตรงไหน
สายตานั้นนิ่งจนการุณเผลอหลบ วันนั้นทั้งวัน จอมขวัญทำงานเงียบๆ ไม่ถาม ไม่ขอ ไม่อธิบาย แม้การุณจะพูดกระทบ ทำอะไรเชื่องช้าเหมือนเดิม นางก็แค่รับคำ อืม หรือไม่ตอบเลย ความเงียบของนางไม่ได้อ่อนแอเหมือนก่อน มันหนักและแน่นจนการุณเริ่มอึดอัด เงียบแบบนี้คิดจะเล่นเกมอะไร เขาถามตอนค่ำ เปล่า แล้วทำไมไม่เถียง ไม่งอน ไม่ร้องไห้เหมือนก่อน ฉันเหนื่อย จอมขวัญตอบ การุณหัวเราะหึ เหนื่อยอะไร อยู่บ้านเฉยๆจะเหนื่อยตรงไหน นางเงียบอีก เขาเริ่มรู้สึกว่าคำพูดของตัวเองไม่คมเหมือนเดิม คืนแรกที่จอมขวัญไม่ร้องไห้ ไม่สะอื้น การุณกลับนอนไม่หลับ เขาพลิกตัวไปมา หันไปมองเมียที่นอนนิ่ง หลับหรือยัง เขาถาม ยัง ถ้าโกรธฉันเหรอ คำถามหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ แล้วเป็นอะไร จอมขวัญนิ่งไปนานก่อนตอบ ฉันแค่ ไม่อยากพูดอะไรแล้ว คืนนั้นการุณรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหลุดมือไป เช้าวันต่อมา ชาวบ้านทัก ช่วงนี้จอมขวัญดูเปลี่ยนไปนะ เงียบๆ การุณรีบตอบ มันคงคิดมากตามนิสัย แต่พอพูดจบ เขากลับไม่มั่นใจเหมือนเดิม เพราะแววตาของเมียไม่ใช่สายตาของคนคิดมาก มันเป็นสายตาของคนที่ตัดใจ วันหนึ่งแม่เฒ่าข้างบ้านมาพูด ผัวเมียอย่าถือสากันนัก อดทนหน่อย จอมขวัญยิ้มบางๆ ฉันอดทนมานานแล้วจ้ะ คำพูดนั้นไม่ได้ดัง แต่ชัดจนการุณหันไปมอง เขาถามทันทีหลังแม่เฒ่ากลับ หมายความว่ายังไง ก็แปลตามนั้น อย่ามาทำพูดกำกวม ฉันไม่ได้กำกวม พี่แค่ไม่เคยฟัง การุณรู้สึกเหมือนโดนตบโดยไม่มีมือ เขาเริ่มหงุดหงิด พยายามพูดแรงเหมือนเดิม อย่าลืมนะ เธออยู่ได้ก็เพราะฉัน จอมขวัญมองหน้าเขานิ่งๆ ฉันอยู่ได้เพราะฉันยังหายใจอยู่ ไม่ใช่เพราะใคร คำพูดนั้นทำให้การุณเงียบไปจริงๆเป็นครั้งแรก เขาไม่หัวเราะ ไม่พูดต่อ คืนนั้นจอมขวัญนั่งมองเรือนไม้ที่ตัวเองอยู่มาหลายปี เรือนยังหลังเดิม ผนังยังเก่าเหมือนเดิม แต่ใจของนางไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ความเจ็บยังอยู่ ความทรงจำยังอยู่ แต่ความกลัวเริ่มหายไป นางไม่ร้องไห้ ไม่โทษใคร แค่รู้ว่าใจตัวเองพังมานาน และไม่อยากซ่อมมันในที่เดิมอีกต่อไป ใต้ชายคาเดียวกัน คนหนึ่งเริ่มกลัวความเงียบ คนหนึ่งเริ่มแข็งแรงขึ้นในความนิ่ง และเรือนที่ยังตั้งอยู่ ก็อาจไม่รั้งหัวใจของเมียไว้ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว เมื่อใจไม่ยอมเป็นของใครอีก เช้าวันนั้นฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก การุณตื่นขึ้นมาโดยไม่เห็นจอมขวัญอยู่ข้างกาย เขานั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ความเงียบในเรือนทำให้รู้สึกหนาว ทั้งที่อากาศไม่ได้เย็น เขาลุกเดินไปดูครัว ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม หม้อ วงข้าว แก้วน้ำ แต่ไม่มีร่องรอยของคนที่เคยอยู่ตรงนั้นทุกวัน จอมขวัญ เขาเรียก เสียงดูเองสะท้อนกลับมาอย่างแปลกประหลาด นางนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้านกำลังพับผ้าอย่างใจเย็น เธอจะไปไหน เขาถามทันที จอมขวัญเงยหน้าขึ้น ฉันจะไปอยู่บ้านแม่สักพัก คำว่าสักพักทำให้การุณหัวเราะ หนีปัญหาอีกแล้วเหรอ โตเป็นเมียคนแล้วยังทำตัวเหมือนเด็ก จอมขวัญไม่ตอบทันที นางพับผ้าต่ออย่างตั้งใจ ฉันไม่ได้หนี ฉันแค่ไม่อยากอยู่ตรงที่ใจมันเจ็บทุกวัน การุณเดินเข้ามาใกล้ อย่ามาทำพูดสวยๆ ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน เธอจะมีอะไร จอมขวัญเงยหน้าขึ้นมองเขานิ่งๆ พี่พูดแบบนี้มาตลอด ฉันเชื่อมาตลอด จนวันหนึ่งฉันรู้ว่า ต่อให้ไม่มีอะไร ฉันก็ยังเป็นคน คำว่าคนทำให้การุณชะงัก อย่ามาทำเป็นเข้มแข็ง ที่ผ่านมาเธอก็อยู่ได้เพราะฉัน ไม่จริง จอมขวัญตอบเสียงเรียบ ที่ผ่านมาฉันอยู่ได้เพราะฉันทน การุณเริ่มโมโห แล้วทนไปทำไม ถ้ามันทนไม่ได้ก็ออกไปสิ ใครรั้ง คำพูดนั้นหลุดออกมาง่ายดายเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้จอมขวัญพยักหน้า ฉันก็เลยจะออกไป ความเงียบตกลงระหว่างคนสองคน การุณรู้สึกเหมือนคำพูดของตัวเองย้อนกลับมาทิ่มแทง เธอคิดว่าคนอื่นเขาจะรับเธอหรอ ผู้หญิงแบบนี้ ฉันไม่ได้ไปให้ใครรับ ฉันไปอยู่กับตัวเอง การุณหัวเราะเสียงแห้ง ฟังดูดีนะ แต่สุดท้ายเธอก็กลับมา ไม่มีฉัน เธออยู่ไม่ได้หรอก จอมขวัญลุกขึ้นถือผ้าห่อเล็กๆ ฉันอาจอยู่ไม่เก่ง แต่ฉันไม่อยากตายทั้งเป็นอีกแล้ว การุณรู้สึกใจหวิวอย่างไม่เคยเป็น เขาพยายามพูดแข็ง อย่าคิดว่าฉันจะไปง้อ ฉันไม่ได้รอให้พี่ง้อ จอมขวัญตอบ ชาวบ้านเริ่มชะเง้อมอง เพราะไม่เคยเห็นนางถือของออกจากบ้าน ผัวเมียทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ ใครสักคนถาม การุณรีบตอบ มันคิดมากเอง เดี๋ยวก็กลับ จอมขวัญหันไปยิ้มบางๆให้ชาวบ้าน ฉันไม่ได้ทะเลาะ ฉันแค่เลือกดูแลใจตัวเองบ้าง เสียงนั้นไม่ดัง แต่มั่นคง ผู้เฒ่าคนหนึ่งพูด ผัวเมียอดทนกันหน่อย เดี๋ยวก็ดี จอมขวัญพยักหน้า ฉันอดทนมาจนไม่เหลืออะไรแล้วจ้ะ คำพูดนั้นทำให้หลายคนเงียบ การุณยืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลง เขาพูดเบาลงโดยไม่รู้ตัว ถ้าเธอไป แล้วฉันล่ะ จอมขวัญหันกลับมามอง สายตาไม่โกรธ ไม่เกลียด แค่เหนื่อย พี่ก็อยู่กับสิ่งที่พี่เลือกเหมือนกัน นางก้าวลงจากเรือน ช้าๆ แต่มั่นคง ทุกก้าวเหมือนถอนอะไรออกจากอก การุณยืนมองตาม ความเงียบที่เคยใช้กดเมีย กลับกดทับเขาแทน คืนนั้นเรือนเงียบกว่าที่เคย ไม่มีเสียงเดิน ไม่มีเสียงถอนหายใจ ไม่มีคนคอยกลืนคำพูดแทนเขา การุณพูดกับตัวเอง ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เสียงนั้นเบาเหลือเกิน เขานั่งกินข้าวคนเดียว ข้าวจืดเหมือนที่เคยว่า แต่ครั้งนี้ไม่มีใครให้ตำหนิ ฝั่งจอมขวัญ นางนั่งอยู่บ้านแม่ มองท้องฟ้าเย็นๆ ใจยังเจ็บ ยังสั่น แต่ไม่แน่นเหมือนเดิม แม่ถาม ไม่อยู่กับผัวแล้วเหรอ ฉันยังมีชีวิตอยู่แม่ แค่อยากอยู่โดยไม่ต้องเจ็บทุกวัน แม่ไม่พูดอะไร แค่จับมือลูกแน่น คืนนั้นจอมขวัญนอนหลับโดยไม่มีฝันร้ายเป็นครั้งแรก เสียงหัวเราะที่เคยตามหลอกหลอน ค่อยๆเบาลง ไม่หายไปทันที แต่ไม่ดังเหมือนก่อน ใต้ชายคาเดิม ผัวยังอยู่ เรือนยังอยู่ แต่หัวใจของเมียไม่ยอมเป็นของใครอีกแล้ว และเรื่องนี้ไม่ได้จบด้วยการแพ้ชนะ ไม่ได้มีใครตะโกนหรือร้องไห้ มีเพียงคนหนึ่งที่เลือกไม่ยอมให้คำพูดของใคร มาฆ่าหัวใจตัวเองอีกต่อไป